ก็สวัสดีเพื่อนๆวันอังคารกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเฮเจมสวัสดีครับมาอยู่ของทางด้าน ไอ ดี น้องเฟรดเนาะก็ผมจะมารีวิวเป็นจี้ปอโลกนะครับเป็นบอร์ดปอโลกของซานต้า ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นกับตัวละครที่มีชื่อว่าน้องยูมินะครับยูมิเนี่ยผมจะไม่ขอลงรายละเอียด
Okay.
skill เยอะเนาะเพราะว่าผมก็ได้รีวิวน้องไปตอนช่วงตอนอ่าอัปเดตใหญ่แล้วนะครับก็อันนี้สามารถย้อนไปดูได้ อ่ะมาดูของทางด้านเรื่องจี้กันบ้างครับจี้เนี่ยผมจะใส่เป็นลิงก์ไปเนาะจี้ลิงก์เนี่ยจะเป็นชาโลสูงสุดสามขั้นนะครับ แล้วก็เป็นแปนแล้วก็จะเป็นยกเลิกผนึกการเคลื่อนย้ายโหมดเนี่ยจะเป็นโหมดระเบิดเนาะแล้วก็บอร์ดปอโลของซานต้านะครับทำอะไรได้บ้างอันนี้เป็น signature หลักเลยก็คือเมื่อเราตกพื้นที่ของเราเนี่ยหรือว่าก่อสร้างในตรงเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ปอโลในแถวครับซึ่งเอฟเฟกต์พื้นที่ปอโลเนี่ยก็คือจะเป็น skill พื้นที่ที่จะโจมตีแล้วก็ขโมยเงินของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเนาะต่อมาเนี่ยก็จะมีของทางด้านเมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกนะครับข้ามบรรทัดเนาะแล้วก็จากนั้นนะจะย้ายไปยังพื้นที่ที่ใกล้สองครั้งนะครับแล้วก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนั่นเองนะครับซึ่ง skill ยกเลิกข้ามบรรทัดเนี่ยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนแผนบอร์ดทั่วไปนะครับประมาณนี้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นไมค์กุหลาบต้องสามนะอันนี้เป็นบัตรเชิญนะครับแล้วก็มากันวิกด้วยที่สำคัญก็จะมาแปะที่บับอ่าเมล็ดพันธุ์ต้องสามนั่นเองนะครับ ส่วนของทางด้านยูมินะครับผมก็พูดเกริ่นคร่าวๆเลยการโจมตีของยูมิเนี่ยก็จะเป็นของทางด้านการใช้อ่าพื้นที่ท้องฟ้าเนาะก็คือจะเป็นการโจมตีแบบใจโลคอแล้วก็เป็นของทางด้านหัวใจเต้นแรงแล้วก็จะเป็นวางระเบิดคล้ายๆกับ เนี่ยสุสาครนะครับก็คือเป็นระเบิดของตุ๊กตาหิมะซานต้าแทนเนาะประมาณนี้เลยนะครับแล้วมาครับเพื่อนๆและคลิปนี้ตอนที่ผมอ่านน่ะก็คือเป็นเวลาช่วงเที่ยงพอดีนะครับผมก็เลยได้อ่าโอกาสมารีวิวในลีกให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ ผมจะรีวิวเป็นในลีกให้เพื่อนเพื่อนๆได้ดูกันทุกตาเลยนะครับก็คือมาลงลีกแบบสดๆไปเลยนะฮะ อ่ะ ก็ตาแรกครับเจอกับออโรรานะครับไปดูกันว่าเราจะโจมตีได้เก่งขึ้นหรือเปล่าจากพื้นที่บอร์ดปอโลนะครับอืมจาก skill ก็ต้องบอกว่าเป็นจาก skill จากที่บอร์ดปอโลเนาะ ก็เดี๋ยวตัวละครอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้เพื่อนได้ดูกันเนาะว่ารีวิวกับตัวละครไหนเล่นแล้วสนุกบ้างนะครับซึ่งก็เป็นตัวละครทั้ง meta เก่าและใหม่เลยนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอกับตัวละครของยูมิก่อนละกันซึ่งยูมิเนี่ยผมก็ได้ทำรีวิวให้เพื่อนได้ดูกันแล้วเนาะทั้งคลิปสุ่มแล้วก็คลิปรีวิว skill นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นไอดีหลักผมอ่ะ เพื่อนๆว่าทำอะไรดีระหว่างการ์ดกับจี้ไปเออ คือจี้อ่ะผมมี A บวกมาประมาณอันหนึ่งส่วนการ์ดอ่ะผมมี A บวกต้นคิดว่าสองอันแล้วก็เงา S หนึ่งอัน เพื่อนๆว่าผมควรใส่เว้นไหนดีเออ จริงๆอ่ะทำสองเว้นนะเพราะว่ามันต้องทำ combo กันอยู่แล้วนะครับอืมก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเนาะ โอเคอ่ะ นี่ครับเพื่อนโอกาสออกปอโลอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนตามที่เพื่อนได้เห็นเลยนะครับ นี่เลยนะก็เรียกฝั่งตรงข้ามมาตกพื้นที่ปอโลครับคือเขาเนี่ยจะต้อง เสียเงินจากพื้นที่ปอโลแล้วก่อนนี่ครับแต่ป้องกันคอมเวิร์ตเขาติดนะครับแล้วก็ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเขาติดด้วย และที่สำคัญก็จะมียกเว้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้เนาะนี่เพื่อนๆเห็นไหมอ่า จ่ายมาเลยนะฮะเงิน บอกได้เลยว่าโหดขึ้นเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเออ ผมทำการเบิ้ลสองกำลังไปนะครับเพื่อที่จะไปดึงใจโลเนาะ และแต่บอร์ดเราติดครับนี่ฮะตายก่อนครับเพื่อนโอ้โหบอกได้เลยว่า
ฉันคือสุดยอดนักลง
ทำให้ตัวละครอ่าที่ไม่มีพื้นที่เนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะโอกาสอ่อนเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของบอร์ดเนาะ แต่ถ้าแบบว่ามันติดแล้วนะพื้นที่แล้วอ่ะเราก็ไปลุ้นอ่าของทางด้านป้องกันคอยเบิลฝั่งตรงข้ามว่าจะออกหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวผมตัดภาพไปตาที่สองแล้วกันครับแล้วตาที่สองครับผมมาเจอกับสไปก้านะแล้วเขาไม่มีจี้บอร์ดใช่ไหมเออตัวละครนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมจะไปรีวิวเหมือนกันนะครับก็คือสไปก้านี่แหละแต่จี้เซตเขาเนี่ยก็เป็นเซตตามหลักมาตรฐานเนาะเป็นอ่าสายป่วนนะครับแล้วก็โหค่อนข้างเก่งนะ จริงๆสไปก้าเนี่ยลุ้นแค่ปาดาวออกก็พอแล้วเพื่อน mechanic มันแบบไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยนะครับแค่ปาดาวออกนะก็โอกาสชนะนะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเออปาดาวออก
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะโอเคผมเลือกไอ้นี้ก่อนละกันแล้วก็ น่าจะต้องจบ turn นะชาร์โลสามขั้นเราไม่น่าจะได้ชาร์จนะเพราะเราทอยวืดนะครับเพื่อนแต่ไม่รู้ว่าเราจะรอดจากอ่าปาดาวของสไปก้าหรือเปล่าจริงๆไอ้เรื่องของดาวผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกแต่เรื่องของทางด้านดูดนี่แหละนะครับคือดูดมันอ่าผมเนี่ยมียกเว้นจำกัดเนาะแต่ก็มีบอร์ดนะครับที่ยกเว้นสองทีนะเออ ก็ไปลุ้นเอาแล้วกันระหว่างจะดูดกับดาวนะอันไหนจะตายก่อนกัน อ่าทอยสิบสองมาก่อนครับของทางด้านสไปก้า เฮ้ยโอ้โหแล้วโดนหุ่นกระบอกกันเหรอถามจริง โอ้โหโดนแต่ก๊อกแรกอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพื่อนอ่ะหุ่นกระบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เข้าใจได้แหละเปอร์เซ็นต์มันเยอะเนาะแล้วก็ ผมมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่นะแต่ผมโดนอ่าดาวครับอือหือ ตอนนี้น่าจะไม่รอดนะนี่สภาพถ้าสไปก้ามีบอร์ดปอโลดิผมน่าจะโดนโจมตีจากขโมยเบิ้ลด้วยนะ <laughs> อันนี้ขนาดแบบ เขาแบบออเดอร์ออเดอร์แบบเซิร์ฟเซิร์ฟเนี่ยผมยังโดนโจมตีขนาดนี้เลย ขอให้แบบป้องกันเราติดหน่อยนะให้เราได้สวนหน่อยนะครับ อ่ะมาหรือเปล่าหุ่นกระบอกติดนะครับแต่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายจากจี้บอร์ดติดนะครับ และ โดนหรือเปล่าอุ้ยยกเลิก skill เคลื่อนย้ายออกนะครับเพื่อน <laughs> ถือว่ารอดอยู่ โอเคมาลุ้นอีกครั้งหนึ่งครับถ้าครั้งนี้เขาโจมตีเราไม่ได้เรามีโอกาสที่จะ สวนกลับเขาได้นั่นเองเนาะ และกระโดดหรือเปล่าและโดดครับอ่ะ โดนมางี้โดนยังไง โดนอาบอร์ดปอโลก่อนนะครับแล้วก็ ตัดการ์ดครับยังไงกูไปก่อนครับผมมาทำการสไลด์มาตรงของทางด้านพื้นที่ปอโลนะครับตรงนี้เลยปุ๊บ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
นี่ฮะแต่รู้สึกว่าจะ skill ป้องกันคาเวิร์นติดหรือเปล่าเมื่อกี้นะผมสไลด์มา แต่ซันต้าออกระเบิดตุ้มตายฮะ
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
โอเคแต่ภาพตอนที่สามกันครับ และผมมาเจอกับอ่าน้องยูมิเหมือนกันนะครับเพื่อนเออโอเคเป็นตำนานยูมิด้วยนะครับแล้วก็
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
มีจี้ลิงก์นะครับแล้วผมได้เปิดเป็นคนแรกนะไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะโอเคเจอยูมิด้วยกันเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับผมไม่มีไลฟ์เนาะเดี๋ยวมีไลฟ์ทีนึงน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับก็คือวันพุธนะครับ
Double สิบสอง
วันอังคารก็เป็นคลิปรีวิวยูมิกับจี้ใหม่แบบ
ที่พิเศษ
สบายๆชิวๆไปก่อนนะครับส่วนของทางด้าน การลงลีกแบบเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูวันอังคารแล้วกันเนาะ เอ้ยไม่วันอังคารวันพุธนะครับวันพุธเออ
Double สอง
และโดดครับจังหวะนี้อ่ะ แล้วก็อุ้ยเกตหิมะติดใช่ไหมเมื่อกี้นะ ไม่ใช่เกตหิมะนี่ต้องบอกว่าอะไรนะอ่าตีนแมวปะเออตีนแมวออกอันนี้คือโล่สามขั้นนะครับเพื่อนจะเป็นประมาณนี้ฮะโล่สามขั้นเนาะก็ ค่อนข้างหนาทีเดียวนะครับโล่สามขั้น
สาม
แต่ก็ใช่ว่าจะ กันกันอยู่นั้นเพื่อนผมบอกเลยว่าสามขั้นเนี่ย หลับตาไปเดียวก็หมดแล้วครับสามขั้นอ่ะเออสมัยนี้คือมันโจมตีกันหนักขนาดนั้นจริงๆนะ
สิบสอง
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยบอกผมบอกเลยว่าสามขั้นเนี่ยกว่าจะหมดนี่คือ
พื้นที่พิเศษ
นานมากเออนานมาก สมัยนี้คือแป๊บเดียวหมดแล้ว แต่ก็มีคนไทยที่คิดแบบว่าเซตจี้มิกไปนะครับว่าเอ้ยโจมตีแบบนี้ได้กี่ขั้นกี่ขั้นอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยก่อนเนาะเพราะว่าคนไทยนี่เก่งๆนะอินโดก็เก่งเหมือนกันต้องบอกว่า
พื้นที่พิเศษ
มนุษย์มนุษย์เราเนี่ยคิดเซตจี้เก่งมากเลยเออในการแบบโจมตีการฆ่าอะไรเงี้ย
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
อ่ะ เพื่อนเห็นไหมคือโล่ผมหมดเลยสามขั้นไปเดียวนะครับโดนอ่าตัวละครเดียวกันโจมตีเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ผมมีของทางด้านนี้ครับนี่เลยเพื่อนเห็นไหมพื้นที่ปอโล่นะฮะเออโจมตีครับแล้วก็ จับบัตรเชิญเนาะแล้วก็ผมจะไม่ขอสร้างพื้นที่ใจโลคอแล้วกันนะอันนี้ผมจะใช้เอฟเฟกต์ปอโลกให้เต็มที่นะครับให้เพื่อนได้ดูกันเนาะ ปึ๊บอ่าทอยเบิ้ลสองไว้ก่อน
สอง
ติดหรือเปล่าติดครับแล้วก็อันนี้คืออะไรอะไลมาใช่ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ฮะ อ่าบอร์ดปอโลฮะออก ต้องบอกว่า skill ป้องกันคอมเบิลเขาไม่ออกมากกว่านะต้องอย่างนี้เนาะ โอเคผมจะไม่สร้างเหมือนเดิมครับแล้วก็เบิ้ลสองนะ อันนี้แบบว่าไม่ได้เป็นการที่แบบเออไอ้นี่นะเพื่อนแต่ผมอยากจะรีวิวบอร์ดให้เต็มที่ไงเออจะได้เห็นภาพกันประมาณนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม เออ คือทำให้ตัวละครที่มีพื้นที่เก่งขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นประมาณสามตาแล้วกันเดี๋ยวอยากดูเต็มเนี่ยเข้ามาดูกันในไลฟ์แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมคัดจมูกแล้วขอตัวไป อ่ากินข้าวกินยาก่อนแล้วกันครับก็คือตอนนั้นที่ผมอัดอะประมาณช่วงเที่ยงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับของทางด้านตัวละครยูมิแล้วก็เจ้าจี้บอร์ดบอลโลนะครับเพื่อนๆคิดเห็นในการยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเพื่อนๆอ่าเอาจี้ใหม่ไป mix เล่นกับตัวละครไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ส่วนของทางด้านสำหรับคลิปนี้ครับเพื่อนๆอยากเห็นคลิปที่แบบเฮ้ยรีวิวและแบบอยากจะเห็นแบบผมลงลีกอ่ายาวกว่านี้หรือเปล่าก็คือแบบเอ้ยสามตามันน้อยเกินอยากเห็นแบบว่าสิบห้า win ไปเลยอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอ่ออ่านคอมเมนต์ผมก็อ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่ละอ่านเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปปรับใช้แล้วก็เดี๋ยวไปรีวิวกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะส่วนของทางด้านคลิปนี้ก็ออเดิร์ฟสั้นๆง่ายๆประมาณนี้แล้วกันนะสับตัวละครยูมิบอกได้เลยว่าหุ้นขึ้นนะครับกับจี้บอร์ดปอโลส่วนตัวผมนะผมมองว่ามันเก่งมากๆเลยสับของทางด้านจี้นี้แล้วก็กับตัวละครที่มีพื้นที่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันเปอร์เซ็นต์น้อยไปหรือเปล่าหรือว่าเปอร์เซ็นต์โอเคละสับผมนะห้าสิบ ห้าสิบนี่คือถือว่าโอเคละวัดกันที่ดวงเลยนะครับไปแล้วครับเพื่อนๆคลิปนี้ขอบคุณไอดีน้องเฟรดแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วยเออเพื่อนๆที่สำคัญผมมี Discord นะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยอ่าแล้วก็ทักทายกันได้ผมจะสรุปเว้นแล้วก็สรุปต่างๆใน Discord ให้เพื่อนได้อ่านกันไปแล้วครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม